อ่าสวัสดีพี่น้องชาวพระเครื่องครับผมวันนี้พามาดูครับผมผ้ายันครับผมอ่าวันนี้ เซียนใหญ่พัทลุงเปิดกลุ่ผ้ายันครับวันนี้ มาขอแจมดูสักนิดนึงนะครับผมวันนี้เมื่อกี้คัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในนี้ก็พอมีนะผมของดีๆแต่นี่ครับผมชุดหลักๆอ่าเป็นฉากเก่านะครับเป็นฉากเก่าด้วยแล้วก็ เป็นผ้ายันด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ชุดนี้เด็ดๆทั้งนั้นนะครับผมอ่าสี่ห้าฉากตรงนี้ รูปแรกนะครับตรงนี้จับแรงไม่ได้นะครับผมเริ่มเคลื่อนแล้วกรอบตรงนี้ นี่เป็น ฉากนะครับผมพระครูเมฆวัดประจิม วัดประจิมทิศนะครับหรือวัดเจนตกนะครับผม อ่าแล้วก็นี่เป็นเด็ดเลยครับรูปนี้หายากนะครับผม เป็นฉากนะครับของตะหลงเอียดนะครับผมวัดดอนศาลาสร้างเมื่อปีสองสี่แปดสามนะครับอ่า นายทัดนะครับผม สมัยนั้น เขาว่าเป็นผู้ว่าเมืองพัทลุงนะครับผม พิมพ์ถวายนะครับด้านล่างเขียนไว้ชัดเลยนะครับผม อ่าพิมพ์ถวายนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมถัดมาถัดมาครับ เป็นผ้ายันนะครับผมพระครูทองนะครับอ่าผ้ายันพระครูทอง ผ้ายันพระครูทองวัดเขาปาเจ้นะครับผม แล้วก็นี่ครับผมนี่ก็พระครูทองเหมือนกันครับแต่เขียนมือครับผมอ่าฉากนี้เขียนมือนะครับหายากมากนะผมเขียนมือเห็นไหมครับผม เขียนมือเนี่ยรายละเอียดจะไม่เหมือนกับปั๊มนะครับเห็นไหมครับเขียนมือ จะไม่ชัดมากนะครับผมคือว่าจะมีการบุบเบี้ยวเบี้ยวของการเขียนบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับจะชัดมากนะครับแบบนี้จะชัดมากนะครับผม อ่านี่เขียนมือนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมเด็ดครับผม ผ้ายันตาหลงหมุนวัดเขาแดงครับผม อ่านี่เก่าแน่นอนครับผมฉากนี่ตัวจริงนะครับผมฉากนี้ตัวจริงนะครับ วัดเขาแดงนะครับผมเขียนบ่งบอกไว้ชัดนะครับเขียนบ่งบอกไว้ชัดนะครับผม ตาหลงหมุนนะครับผม เล่นกันประมาณเอ่อ ห้าหกพันนะครับอ่ารูปนี้ก็ประมาณสมัยแรงๆเนี่ยเกือบหมื่นนะครับผมรูปนี้นะครับผมสมัยแรงๆเนี่ยเกือบหมื่นนะครับตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดพันนะครับสมัยนี้ประมาณหกเจ็ดพันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับอ่าเสียงอาจจะไม่ชัดมากนะครับผมพอดีลืมพาไมค์มานะครับผมอัดเพียวๆครับผมวันนี้ พามาดูว่าผมฉากพระเก่าๆเนี่ยเยอะมากนะครับดูว่าผมเก่าไม่เก่านะครับ ตัวจริงนะผมตัวจริงหมดเลยนะครับในนี้มีทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับแล้วแต่นะครับผม อ่านี่ก็เก่าเหมือนกันนะครับผม ผมก็ไม่ได้รู้จักหมดนะครับผมว่ามีพระเกจิอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพัทลุงกับสงขลานะครับผมเป็นพัทลุงกับสงขลานะครับ มามาดูตรงนี้ดีกว่าผ้ายันอ๋อเป็นรูปนะครับผมนี่เป็นรูปตาหลวงหมุนกับหลวงพ่อเขียวนะครับ ไม่ทันนะครับผมแต่สวยมากนะครับไม่ทันท่านแต่สวยมากนะครับรูปนี้ อ่า นี่ครับผม หลวงปู่เปลื้องครับพี่หลวงปู่เปลื้องนะครับผมวัดบางแก้วพดุงธรรมนะครับหลวงปู่เปลื้องวัดบางแก้วพดุงธรรม อ่าเป็นผ้ายันเก่าๆหมดเลยนะครับผมในชุดนี้หลวงพ่อปลอดครับผมวัดหัวป่านะครับหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่า แต่ชุดนี้ออกประมาณปีไม่ไม่แน่ใจประมาณปีสี่กว่าๆครับผม สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับ นี่น่าจะเป็น วัดเขาแดงหรือเปล่าอ่านี่เป็นวัดเขาแดงครับผมนี่เป็นวัดเขาแดงเหมือนกันนะครับเป็นผ้ายัน นี่เขียนมือครับผมแบบนี้เขียนมือนะครับ นี่แบบนี้คือผ้ายันเขียนมือมาเลยนะครับผมเครื่องรางสายพัทลุงเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากอ่านี่เป็นรูปหลวงพ่อ ดิษนะครับผมวัดปากสะนะครับนี่เป็นรูปหลวงพ่อดิษวัดปากสะนะครับผม อ่า เยอะมากนะครับเยอะมากเครื่องรางนะครับผม นี่ฉากนี้เก่ามากๆนะครับผมดูขอบนะครับ ดูกรอบดูขอบนะครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆครับผมพามาดูเรื่อยๆนะครับผม บุกรังเซียนใหญ่ครับวันนี้บุกรังเซียนใหญ่ นี่ก็เก่านะครับผมเก่ามากนะครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมสายเครื่องราง ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมสายเครื่องราง เยอะมากนะครับผม รื้อคงรื้อไม่หมดนะครับผมวันนี้ เสื้อยันมีเยอะด้วยนะครับผมเสื้อยันเดี๋ยวไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนครับผม เนี่ยผมคัดมาให้ดูได้ประมาณ สี่ห้าฉากนะครับผมด้านล่างเหลือเยอะนะครับผมคัดไม่หมดนะครับอ่าคัดไม่หมด ตึ๊ด อ่านี่ก็เป็นรูปอาจารย์ดิษนะครับผมรูปอาจารย์ดิษวัดปากสะนะครับรูปอาจารย์ดิษวัดปากสะ พัทลุง เห็นไหมครับคือเก็บเก่าเก็บมากนะครับผม ดูนะครับ เก่ามากๆนะครับผมแต่ละรูป สายผ้ายันสายเครื่องรางน่าชอบนะครับผมแนวนี้ คนเดียวนะผมไม่มีช่างภาพครับผมวันนี้ ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวผมพูดเอง หยิบเองทั้งหมดนะครับ มาดูว่าผมมีอะไรอีกบ้างวันนี้ อันนี้เป็นรูปในหลวงนะครับผมรูปในหลวงเก่ามากนะรูปนี้ เก่ามากนะครับผม นี่เป็นรูปพ่อท่านคล้ายครับผมรูปพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับดูฉากนะครับผมเนี่ยผมฉากโบราณจะตอกตะปูย้ำแบบนี้นะครับฉากโบราณ นี่อาจารย์อะไรผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะผม จำไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นหลวงพ่อชูวัดปากพลนะครับผม น่าจะเป็นหลวงพ่อชูวัดปากพล ผ้ายันครับผมดูนะครับ คือเก็บจริงๆนะผมอ่าเก็บใส่ลังลังนั้นนะครับผมเอาลังออกมาเช็ดถูหน่อยนะครับเอาลังออกมาเช็ดถูทำความสะอาดหน่อยนะครับผม เยอะมากนะครับผมอ่านี่เป็นธนบัตรของที่ไหนเนี่ย นี่เป็นธนบัตรเก่าครับผมธนบัตรเก่านะครับธนบัตรเก่า อ่ารูปภาพพระเยอะพระเยอะมากนะครับผม รูปภาพพระเยอะมากนะครับนี่เป็นเสื้อยันครับผมเสื้อยัน เสื้อยันนะครับ วัดหัวปลานะครับผมอ่าผ้ายันวัดหัวปลานะครับผ้ายัน อืมวัดหัวปลานะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าทันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผมว่าทันหรือไม่สายตรงหลายท่านอาจจะรู้นะผมสายเครื่องรางอาจจะรู้นะครับว่าทันไม่ทัน อ่า วัด วัดโคกมะม่วงนะครับผมพัทลุงพัทลุงส่วนใหญ่เป็นพัทลุงหมดเลยนะครับผมเป็นพัทลุงซะส่วนใหญ่ อ่านี่เป็นผ้ายันนะครับผมอาจารย์ผล วัดทุ่งนารีนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับผม แบบนี้ก็เล่นกันนะครับผมแบบนี้ก็ยังเล่นกันอยู่นะครับถึงออกใหม่แต่ก็เล่นนะครับผม อ่านี่ครับผมรูปอาจารย์สีเงินนะครับวัดดอนศาลาครับผมอาจารย์สีเงิน อาจารย์สีเงินวัดดอนศาลานะครับ เดี๋ยวเอาไม้ดูประมาณหนึ่งนะครับผม เอาไม้ดูแค่ประมาณหนึ่งก่อนนะครับ นี่เป็น อ๋อนี่ใหม่นะครับผมใหม่นะครับผ้ายันใหม่ปีห้าหนึ่งนะครับผม อ่านี่ที่ไหนเอ่ย นครศรี เยอะมากนะครับเยอะมากผมทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมกันอยู่นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมกันอยู่ นี่เป็นชุดครับผมเครื่องรางเหมือนกันนี่เป็นชุดประหลัดขิกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดโพรงงูนะครับผม ประหลัดขิกหลวงพ่อเงินวัดโพรงงู อ่านี่เหรียญเก่าเหมือนกันนะครับผมเหรียญเก่าเหมือนกันนะครับอยู่ในชุดผ้ายันเมื่อกี้ อ่าวันนี้พามาดูประมาณนี้ก่อนนะครับผมพามาดูประมาณนี้ก่อนนะครับพามาดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยววันไหนพาไปชมนะครับผมพาไปชมเหรียญนะครับของพี่ก็มีอีกเยอะมากนะผมจะพาไปชมเหรียญกันบ้างนะครับพระเหรียญพระหลักพัทลุงนะครับผม พระเหรียญพระหลักพัทลุงนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปชมนะครับผม ไว้ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้พามาชมสายผ้ายันสายเครื่องรางก่อนนะครับผม สายผ้ายันสายเครื่องรางก่อนนะครับ ที่ไหนเอ่ยเนี่ยที่ไหนเอ่ย วัดดอนเค็ดตำบลสนามชัยครับผม เอ่ออันนี้เป็นนี่เป็น ผ้ายันนางกวักนะครับ เยอะมากนะครับผม น่าจะหลายร้อยผืนอยู่นะครับหลายร้อยผืนอยู่นะครับผมหลายร้อยผืนอยู่นะครับ อ่านี่ก็เก่านะครับผม อ่านี่เป็นผ้ายันหลวงพ่อปานวัดปานศึกษานะครับรัตภูมิสงขลานะครับผม โอ้นี่มินิแล้วผมนี่น่าจะขาดนะครับน่าจะขาดไม่ทราบที่เหมือนกันแบบนี้ที่ไหน นี่ก็หลวงพ่อหมุนเหมือนกันนะครับผมด้านล่างอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ จากค่อนข้างเก่านะครับผม ค่อนข้างเก่านะครับอ่าดูครับผมเก่าไม่เก่านะครับ นี่ครับผมส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยฉากผ้าฉากผ้ายันเนี่ยจะประมาณนี้นะครับผม นี่หลวงพ่อหมุนเหมือนกันนะครับหลวงพ่อหมุนอ่าเห็นไหมครับผม หลวงพ่อหมุนเนี่ย pattern ยันจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปเที่ยวกับอ่ะ ผ้ายันต์ อ่าดูนะครับผม เห็นไหมครับอ่า pattern ยันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมของพ่อหมุน คือลายมือเนี่ยดูลายมือไว้เลยนะครับผมจำลายมือแบบนี้ให้แม่นนะครับ คลิปนี้ยาวๆนะผมจะไม่ตัดต่อนะครับจะไม่ตัดนะครับผม จะไม่ตัดนะครับคลิปนี้ปล่อยยาวๆเลยนะครับผม สำหรับสายเครื่องรางนะครับน่าจะชอบผมแนวนี้ อ๋อนี่เป็นรูปครับผมอ่านี่กลิ้งครับผมสายสงขลารู้จักดีครับ กลิ้งหลวงพ่อปลอดครับผมวัดหัวป่านะครับนี่พี่เขาถ่ายไว้ตอนที่เมื่อก่อนครับพี่เขาเคยซื้อแล้วก็ถ่ายไว้นะครับผม อ๋อนี่ผ้ายันครับผมหายากนะแบบนี้หลวงพ่อร่วงวัดสะทังครับผมหลวงพ่อร่วงวัดสะทัง เขาชัยสนนะครับผมหลวงพ่อร่วงวัดสะทังเขาชัยสน อ่าประมาณนี้นะผมประมาณนี้ก่อนนะครับผมด้านล่างมีเยอะนะครับฉากรูปด้านล่างมีเยอะมากนะครับผม อันนี้ก็นี่ก็เป็นพ่อหมุนครับผมนี่ก็เป็นหลวงพ่อหมุนนะครับหลวงพ่อหมุน ดูนะครับผมเจ้าของเก่าเนี่ยคือติดกาวไว้เลยนะครับ เป็นคล้ายๆแผ่นกระดาษหนาๆนะครับผมติดกาวไว้เลยเห็นไหมครับผมสมัยก่อนเนี่ยคือเก็บผ้ายันกันประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่ช่ำชองนะผมด้านเครื่องรางไม่ช่ำชองเท่าไหร่นะครับ มาดูครับผืนนี้ของที่ไหนเอ่ย วัดทุ่มคึงหนังนะครับผมเป็นผ้ายันต์ฝังลูกนิมิตปีสามแปดนะครับปีสามแปด อ่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วกดสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูพระหลักพระหล่อนะครับผมของพัทลุงนะครับพระหลักพระหล่อ พระเหรียญนะครับอ่าโอเคครับผมขอบคุณมากครับ